สถิติการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทยมีแนวโน้มอย่างไร กรมปศุสัตว์รายงานข้อมูลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยจำนวนโคเนื้อในประเทศไทย สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน มีโคเนื้อเพิ่มขึ้นจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหก ราย เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสาม ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ราย เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหนึ่ง ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบห้า ราย ล่าสุดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า แปดสิบหก สี่ ราย จากสถิติเพียง สี่ เดือนประเทศไทยมีโคเนื้อเพิ่มขึ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัว โคเนื้อในไทยครึ่งปีหลังพบยังมีมากกว่า เก้าจุดห้า ล้านตัว กรมปศุสัตว์รายงานข้อมูลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยจำนวนโคเนื้อและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทย ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้จำนวนโคเนื้อและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในไทย เป็นอย่างไรบ้างเช็คข้อมูลสถิติได้ดังนี้ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด ราย เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบหก ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ราย เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน เก้าล้านหกแสนสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัว และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสองราย
เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกมีโคเนื้อ จำนวน nine million
เดือนกันยายน สองพันห้าร้อย
six hundred fifty-five thousand three hundred eighty-six ตัว
หกสิบหก มีโคเนื้อจำนวนเก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองตัว
และมีเกษเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคเนื้อ
และมี เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ
one million four hundred twenty-five thousand four hundred fifteen ราย
หนึ่ง ล้านสี่แสนเก้า พันสองร้อยสี่สิบหกราย
เดือนสิงหาคม two thousand five hundred sixty-six มีโคเนื้อ
เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อจำนวน
จำนวน nine million six hundred four thousand four hundred fifty-three ตัว
เก้าล้านห้าแสนเจ็ด หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสองตัวและมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ
และมีเกษตรกร
หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดพันสี่
ผู้เลี้ยงโคเนื้อ
ร้อยสามสิบ
one million four hundred fifteen thousand nine hundred fifty-two ราย
สองราย ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหก
เดือนกันยายน two thousand five hundred sixty-six มีโคเนื้อ
สิบหกมีโค เนื้อจำนวน เก้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบเอ็ด
จำนวน nine million five hundred seventy-one thousand five hundred eighty-two ตัว
ตัว และมีเกษตรกรผู้ เลี้ยงโคเนื้อ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า
และมีเกษตรกร
ราย
ผู้เลี้ยงโคเนื้อ
แสดงให้ เห็นว่าปัจจุบัน
one million four hundred nine thousand two hundred forty-six ราย
จำนวนโคเนื้อ ในไทยยังมีจำนวนมากกว่าเก้าจุดห้าล้านตัว
เดือนตุลาคม
และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อมากกว่าหนึ่งจุดสี่ล้านราย
two thousand five hundred sixty-six มีโคเนื้อ จำนวน nine million five hundred seventy-four thousand three hundred sixty-two ตัว
จึงส่งผล ให้ราคาวัว ในปัจจุบันตกต่ำมาก และพ่อค้าหรือนายทุนได้ฉวยโอกาสในการคว้าซื้อวัวเพื่อ
และมีเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคเนื้อ
ไว้ค้าเก็ง
one million four hundred seven thousand four hundred thirty-three ราย
กำไรเป็นอย่าง มาก ข่าวรายงานในช่วงปี หกหก โค ล้นตลาดราคาดิ่งจี้จับเนื้อเถื่อนศาลเร่งทำศูนย์ห้าหมื่นล้าน ปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อเผชิญปัญหาภาวะล้นตลาด และราคาดิ่งลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวียดนามตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงในโคที่ส่งออกไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถึงวันนี้สถานการณ์ราคายังไม่กระเตื้องขึ้น โคเนื้อล้นตลาดราคาดิ่ง นายไพบูลย์ใจเด็ดอุปนายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาฟาร์มโคเนื้อในหลายจังหวัด เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้เลี้ยงโคเนื้อทั่วประเทศไทยประสบปัญหาราคาตกต่ำมาก โดยโคมีชีวิตน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ตัวราคาอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ต้นทุนการเลี้ยงอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม โดยปัญหาหลักมาจาก ห้า ปัจจัยได้แก่ หนึ่ง จำนวนโคเนื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาก จากข้อมูลกรมปศุสัตว์ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีโคเนื้อประมาณ เก้าจุดสี่หก ล้านตัว และล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อ เก้าจุดหกหก ล้านตัว จำนวนโคเนื้อเพิ่มขึ้นพร้อมกับจำนวนเกษตรกรที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีโคเนื้อในประเทศจำนวนมาก โค ล้นตลาดราคาดิ่งจี้จับเนื้อเถื่อนศาลเร่งทำศูนย์ห้าหมื่นล้าน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อเผชิญปัญหาภาวะล้นตลาด และราคาดิ่งลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวียดนามตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงในโคที่ส่งออกไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถึงวันนี้สถานการณ์ราคายังไม่กระเตื้องขึ้น โคเนื้อล้นตลาดราคาดิ่ง นายไพบูลย์ใจเด็ดอุปนายกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาฟาร์มโคเนื้อในหลายจังหวัด เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้เลี้ยงโคเนื้อทั่วประเทศไทยประสบปัญหาราคาตกต่ำมาก โดยโคมีชีวิตน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ตัวราคาอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ต้นทุนการเลี้ยงอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม โดยปัญหาหลักมาจาก ห้า ปัจจัยได้แก่ หนึ่ง จำนวนโคเนื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาก จากข้อมูลกรมปศุสัตว์ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีโคเนื้อประมาณ เก้าจุดสี่หก ล้านตัว และล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กรัม ยอยักษ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโคเนื้อ เก้าจุดหกหก ล้านตัวจำนวนโคเนื้อเพิ่มขึ้นพร้อมกับจำนวนเกษตรกรที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีโคเนื้อในประเทศจำนวนมาก สอง การใช้สารเร่งเนื้อแดงในโคขุนซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่กระทบต่อการส่งออกโคเนื้อไป เวียดนามกัมพูชาและประเทศลาว สาม การลักลอบนำเข้าโคเถื่อนจากประเทศเมียนมาจำนวนมาก ส่งผลให้ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคปากและเท้าเปื่อย เอฟ เอ็ม ดี โรคลัมปีสกินที่ทำให้เกิดการสูญเสียไปมหาศาล และเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐฉานประเทศเมียนมาเกิดการระบาดของโรคแอนแทรกซึ่งเป็นโรคที่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนอันตรายถึงตายได้ สี่ การลักลอบนำเข้าเนื้อโคกล่องแช่แข็ง หรือเนื้อโคเถื่อนจากต่างประเทศเข้ามาจำนวนมาก ตอนนี้ในตลาดนัดตำบลต่างๆมีเนื้อโคเถื่อนแช่แข็งเกลื่อนเต็มตลาดไปหมดและเชื่อว่ายังมีซุกซ่อนอยู่ตามห้องเย็นจังหวัดต่างๆและเนื้อโคเถื่อนที่นำเข้ามาจะนำโรคติดต่อต่างๆเข้ามาด้วย ห้า การเลิกเลี้ยงโคนมเนื่องจากราคานมตกต่ำทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมล่มสลาย ขณะที่ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์แพง เกษตรกรอยู่ไม่ได้สมัยก่อนตนเคยเลี้ยงโคนมลงทุน หนึ่งร้อย บาทขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีกำไร ห้าสิบ บาทแต่ทุกวันนี้ลงทุนไป หนึ่งร้อย บาทขายนมได้ เจ็ดสิบ บาทขาดทุนแล้ว สามสิบ บาทสถานการณ์การเลี้ยงโคนมแย่ลงลงเกษตรกรเลิกเลี้ยงหมด รัฐหนุนเลี้ยงแต่ไร้ตลาด ข้อมูลเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยมีโคเนื้อจำนวน แปดล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตัวมีเกษตรกร หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงโควิด สิบเก้า คนกลับบ้านไปเลี้ยงโคเพิ่มขึ้นทำให้จำนวนโคเนื้อเพิ่มขึ้นเป็น เก้าล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัวมีเกษตรกร หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก ราย เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนโคเนื้อเพิ่มขึ้น เก้าล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ ตัวมีเกษตรกรเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ ราย กรมปศุสัตว์มีการสำรวจข้อมูลการเลี้ยงโค แบ่งเป็นโคขุน สามแสน ตัว โคพื้นเมือง สี่จุดแปด ล้านตัว โคพันธุ์แท้ หนึ่งจุดสาม แสนตัว โคลูกผสม สี่จุดสาม ล้านตัวทั้งนี้โคเนื้อที่ส่งออกเป็นโคลูกผสมที่นำมาขุน ได้มีการเก็บข้อมูลการเลี้ยงโคย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประเทศไทยมีโคอยู่ สี่จุดห้า ล้านตัวหลังจากนั้นรัฐบาลทำโครงการต่างๆสนับสนุนในการเลี้ยงโคเป็นยุคทองของโคเนื้อจนส่งผลให้มีปริมาณโคเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว และมีฟองสบู่แตกหรือโคล้นตลาดถึง สาม ครั้ง โดยฟองสบู่แตกครั้งแรกเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รัฐบาลทำโครงการอีสานเขียว มีการปั่นราคาโคพันธุ์ฮินดูบราซิล ปริมาณวัวเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่ ล้านตัวฟองสบู่แตกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเเก้า ครั้งที่สองรัฐบาลทำโครงการโคล้านตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนทำให้ฟองสบู่แตกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวนโคเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดหนึ่ง ล้านตัว จนสุดท้ายสามารถส่งออกโคไปจีนเวียดนามได้ก็เกิดการเลี้ยงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพอเจอโรคลัมปีสกินณปัจจุบันเป็นฟองสบู่แตกครั้งที่สามมีปริมาณโคเพิ่มถึง เก้าจุดหกหก ล้านตัวขณะที่กรมปศุสัตว์บอกความต้องการบริโภคเนื้อของคนไทยประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อคนต่อปีซึ่งคิดว่าไม่จริงคนไทยน่าจะบริโภคโคอยู่ประมาณ สอง กิโลกรัม กว่าต่อคนต่อปีคนไทยบริโภคเนื้อเพียง หนึ่งจุดสอง ล้านตัวต่อปีตอนนี้ล้นตลาดจึงต้องพยายามส่งออก จี้ปราบโคเถื่อนสารเร่งเนื้อแดงจากปัญหาที่เกิดขึ้นการนำเข้าเนื้อโคและเนื้อกระบือเถื่อนสร้างมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปีเฉลี่ยประเทศไทยมีการกินเนื้อโคและกระบือ หนึ่งจุดสอง ล้านตัวต่อปีมีน้ำหนักที่เข้าโรงเชือดประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัมราคาประมาณ สามหมื่น บาทต่อตัวแต่ปัจจุบันเนื้อกล่องเถื่อนเข้ามาแย่งตลาดกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันมูลค่าความเสียหายจากการระงับส่งออกเนื้อโคไปจีนเวียดนามเนื่องจากการตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงคาดว่าส่งผลกระทบไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี ที่ผ่านมาทางภาครัฐได้จัดทำโครงการขึ้นหลายโครงการอาทิโครงการอีสานเขียวโครงการโคล้านตัวโครงการโคบาลบูรพาและโครงการโคเนื้อสร้างอาชีพแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นายไพบูลย์กล่าวว่าอยากจะเสนอให้มีการถอดบทเรียนจากโครงการในอดีตและถ้าต้องการพัฒนาและส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อหาหนทางที่จะรอดจากวิกฤตไปได้หนึ่ง ต้องมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐรวมถึงแก้ไขกฎระเบียบต่างๆที่ไม่เอื้อต่อกิจการโคเนื้อ สอง เร่งปราบปรามสารเร่งเนื้อแดงเนื้อกล่องเถื่อนการลักลอบวัวเถื่อนจากเมียนมาให้หมดไป สาม สร้างความเชื่อมั่นกับตลาดต่างประเทศกลับคืนมาอาทิมาเลเซียเวียดนามจีน สี่ สนับสนุนและส่งเสริมการแปรรูปเนื้อโคเพื่อส่งออกและจัดตั้งสมาพันธ์โคเนื้อ ภาพรวมยอดขายหดตัวไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเพราะประเทศจีนเวียดนามหันไปซื้อโคเนื้อโคขุนจากประเทศออสเตรเลียเข้ามาทดแทนจากราคาที่ต่ำกว่าเนื่องจากประเทศออสเตรเลียจะมีการเลี้ยงโคขุนโคเนื้อปริมาณมากดังนั้นรัฐบาลจะต้องเข้าไปช่วยเจรจาแก้ปัญหาให้ประเทศไทยกลับไปส่งออกได้จะทำให้ราคาโคเนื้อในประเทศขยับขึ้นได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจาก FTN ฟาร์ม